พี่น้องจ๋า ว่ามันเบิดแล้วยังอยู่ตัวนี้ ต้นไม้ฮวกได้เพิ่นปลูกไว้นี่พี่น้อง นี่ พู้นนะ หน่อไม้ฮวก พู้นนะ ไปต้ม มีแต่ป่าหน่อไม้ฮวก กำลังพอดีซ้ำนี่ ต้มนี่พี่น้องกัน หน่อไม้ฮวกนี่ ปลูกไว้พี่น้อง หน่อไม้นี่ คันบ่ปลูกก็บ่เกิดเด้ เพราะเพิ่นปลูกไว้ในข้างๆ คือเว้านั่นแหละ นำป่าหยอกป่ายางพี่น้องจ๋า พู้นนะ ปล่อยเพิ่นแก่ เอ้ย เพิ่นใหญ่จักหน่อยกันพู้นนะ เพิ่นสิปลูกไว้นำเลาะๆ ข้างๆ มันก็ป่าไร่ พู้นน่ะหน่อหนึ่ง เบิดแล้วบ่ พู้นน่ะ หน่อสูงแล้ว ขึ้นสูงแล้ว พู้นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ น่ะ ขึ้นลำแล้ว <laughs> มันก็เป็นลำพู้น เขียวๆ พู้นน่ะ แม่นเบิดเด้พี่น้อง มันก็แม่นหน่อไม้ฮวก ขึ้นสูงแล้ว ปล่อยเพิ่นเป็นลำแล้ว แม่นเบิดสายห้วย มีแต่ป่าหน่อไม้พี่น้อง ป๊าด เบิ่งหน่อนี่ หักได้บ่นี่ โอ้ย ปล่อยเพิ่นซะเนาะ พู้นนะ หน่อบักใหญ่หนึ่งนี่ สิตัดจั่งใดได้นี่ อยู่สูงคักแท้ พู้นนะ เบิ่งดูสิ พยายามเอาได้บ่นี่ เออ อ๊บ อุ้ย หน่อบักใหญ่พี่น้องจ๋า หน่อมาเริ่มมาเทิม พู้นนะ พอละได้หลายแล้ว <laughs> หน่อนี่ก็กินบ่เบิดแล้วซุปนี่ สิไปหาเบิ่งอีกอันดอนพุ่นตื้มจักหน่อยบ่จั่งใดเบิ่งก่อน ยุงหลายหลายพี่น้องจ้า พุ่นน่ะเสียงน้ำอยู่แต่ฝั่งห้วย แล้วเพิ่นมาปลูกนำข้างๆเนาะจ้ะ มันก็เป็นป่านั่น พุ่นน่ะ มีแต่ป่านั่น มีแต่ป่ายางของพี่สาวครึ่งหนึ่ง ของ Melly Happy ครึ่งหนึ่งจ้ะ แต่ทั้งข้างห้วยสิเพิ่นก็ปลูกอันหน่อไม้ไว้ ไปเบิ่งทางพุ่น ถ้ามีพอได้ตื่มกันพี่น้องจ้า อันนี้หน่อไม้กิมซุงเพิ่นนี่พี่น้องนะ <laughs> หน่อบักใหญ่หนึ่ง ก็หน่อไม้กิมซุงพุ่นนะ หน่อเพิ่น หน่อไม้กิมซุง หน่อใหญ่นี่หน่อไม้กิมซุงเลยเนาะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น ป๊าด หน่อบักใหญ่พุ่น หน่อไม้กิมซุง พุ่นแฮงหน่อใหญ่คักพุ่นนะ ทำบ่เอาดอกพี่น้องจ้ะ นี่มาเอาหน่อไม้ฮวก นี่คือหน่อไม้กิมซุง หน่อมาเริ่มมาเทิมพุ่นนะ หน่อไม้กิมซุง โอ้ย ตายตายตายพุ่นนะน้องจ้า หน่อฮวก ปลูกไปอยู่นาจ้ะ หน่อฮวก ออกหลายอยู่เด้พุ่นนะ ตัดเอาพอได้ไปแกง แต่หน่อฮวกพี่น้องจ้ะ โอ้ หน่อฮวกสิเอาไปแกง ปลูกไว้อยู่สวน นี่แต่เพิ่นมาตัดเอา แต่ว่าหันบ่ได้มานำเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นบ่ให้มา เพิ่นว่ายุงหลาย มื้อนี้ลักมาผู้เดียวเลยบัดนี้ หน่อฮวก ปลูกไว้นำข้างสวนดอกสวนยาง เป็นสวนยาง ป่าไร่พี่น้อง มีต้นหน่อไม้ไร่พุ้นนะ โอ้ย หน่อไม้ไร่นะ สวนยางเพิ่นปลูกไว้ ลืมเอาขากล้องมา นะ มีแต่ป่าไร่พี่น้องจ้ะ ปู้น เพิ่นปลูกนำข้างสวนยางเนาะ ป่าไร่ สวนยาง ปลูกไว้ มื้อนี้พามาถ่ายเบิ่งสวนยาง หาเบิ่งหน่อไม้บง เป็นหน่อไม้บง หน่อไม้ฮวก หน่อไม้ฮวก หน่อไม้ไร่ เพิ่นปลูกไว้นำข้าง ป่าหวาย ก็แม่นป่ายาง พุ้นน่ะ ยางไปฮอดพุ้นสุดหนทาง ของเอื้อยครึ่งหนึ่ง ของอันยายเมแฮปปี้อีกครึ่งหนึ่งพี่น้องจ้ะ นี่สวนยางนี่จ้ะ นะ ป่าหน่อไม้พี่น้องจ้ะ ไว้น้ำขวนเพิ่นปลูก มันก็น้ำขวน มันหน่อไม้ไผ่เลี้ยงพุ้นนะ มันเป็นหน่ออยู่พุ้น หน่อไม้ไผ่เลี้ยงพุ้นนะ ป่าไผ่เพิ่นแม่นสุดไปพุ้นพุ้นละพี่น้องจ้ะ เพิ่นปลูกไว้พุ้น นำสวนป่าดอกป่ายาง มันสระ สระก็เลี้ยงปลาไว้ เลี้ยงปลา ป่ายางของพี่สาว กับของ Melly Happy คนละครึ่ง ซื้อไว้พี่น้อง มื้อนี้เห็นมันแดดก็เลยออกมา เลยออกมา หาหน่อไม้พร้อมนะ บ่ได้เข้าไปในพี่น้องจ้า ไปพุ้นนะ ทางข้างห้วยพุ้นแม่น มีแต่ป่าหน่อไม้เบิดอ้อมห้วยเลยพี่น้องพุ้น จากนี้เข้าไปพุ้น ทางข้างป่ายางก็แม่น บ่อยากเข้าไปยุงมันหลาย พุ้นนะ มีแต่ป่าหน่อไม้เพิ่นปลูกอ้อมห้วยเนาะ ปลูกอ้อมไปพุ้น มีหน่อไม้ไร่หน่อไม้ด้ามขวนพุ้นนะ เป็นสายติดกับสายห้วยเลย ออกมาทางนี้ก็แม่นป่ายางจ้ะ นี่คือสวนยาง สวนยางพี่สาว สวนอันเส้นนี้ ทางนี้ ของ Melly Happy ยืนอยู่ฝั่งพุ้นบัดนี้ ยางพี่สาว ไปทางก็แม่นป่าหน่อไม้ไร่ มีแต่ป่าหน่อไม้ไร่ทางพุ้น บ่ได้เข้าไปยุงหลายคัก พุ้นนะแม่นเบิดพุ้น ไปทางพุ้นมีแต่ป่าไร่อะ เด้พี่น้องไปหักมาเหรอ มาฮอดบ้าน ว่าสิต้มว่าซั่น ปอกต้ม กินกับแจ่วกะปิ หน่อไม้ฮวกจ้ะ มาจากสวนสดๆเลย หลายเติบ ได้หลายเติบ เพิ่นปลูกไว้ ขึ้นเหี่ยวเบิดแล้วเนาะ หน่อไม้ฮวกเพิ่นปลูกไว้ ยามนี้หากินบ่อึด หน่อไม้พอได้อยู่ได้กินพี่น้องจ้ะ ก็สิปอกต้มจ้ะ บ้องเพิ่น เป็นต้นไม้ฮวกเนาะ Melly Happy ก็ยังบ่ได้กลับเยอรมันจ้ะพี่น้อง ยังหาหน่อหมอกหน่อไม้ หาผักหาหญ้านำบ้าน นำบ้าน ช่วงนี้แหละ หาอยู่หากิน ยังอยากกลับ <laughs> แต่ยังบ่ถึงเวลาที่จะ <laughs> หาหน่อไม้หน่อไหล อ่อนๆ อยู่นี่ บ้องเพิ่นนี่นะ อุ๊บ นี่ยังนอน ออกอันหน่อไม้ไร่นี่ เอ้ย หน่อไม้ฮวกนี่พี่น้องจ๋า อ่อนดีดีคือกันกับหน่อไม้อันไผ่เลี้ยงเนาะ ไม้ฮวก ต้มเป็นหน่อนึง เห็ดคือสิออกคักเนาะ อยู่ปานนั้น เยอรมันป่านนี้ <laughs> นี่ก็ยังบ่ได้กลับอยู่ ยังยากอยู่ ธุระทุรังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยังบ่เสร็จพี่น้องจ้า ต้มๆ เลย ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ยุงก็หลาย ไปหามาหั่นล่ะ เพิ่นปลูกนำข้างห้วย คือถ่ายเบิ่งล่ะพี่น้อง อยู่ข้างอันสวนยางเนาะ สวนยาง Melly Happy ก็อยู่พุ้นล่ะ ลูกสาวเฮ็ด ลูกสาวสวนยางพี่สาวนำ เอื้อยกับของ Melly Happy สวนยางพี่น้องจ้า นั่นข้างห้วยหั่น ก็เป็นเพิ่นปลูกหน่อไม้เนาะ ปลูกหน่อไม้ไร่แหน่ กับหน่อไม้ฮวกแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง บ่ได้ไปหาไกล บ่ได้ไปหา ซุมื้อนี้คันเฮาบ่ปลูกก็บ่ได้กินดอก เพราะว่าเขาเจ้าตัดทิ้งเบิด น้ำหงน้ำฮูของบ่มี คันเฮาบ่ปลูกก็บ่ได้กินพี่น้อง ต้องปลูกเอาแล้วซุมื้อนี้ หาเอาบ่มีเด้อ สวนไปสวนมัน ตัด อ่อน บ้องเพิ่น ขาว ขอบคุณ FC อยู่ซุหม่องซุบ่อนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy บ่ถิ่มบ่ปะกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อยู่ซุหม่องซุบ่อน สุคน ต้มกินกับแจ่วกะปิก็แซ่บพี่น้อง มันก็ผัดเนื้อหมูเนื้อไก่ก็แซ่บ หน่อไม้สดๆ หลายคัก จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะ จักคำสิเว้า หน่อไม้กับหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ คือเฮาไปเก็บผักเก็บหญ้ายังเว้าได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หน่อไม้ฮวก เก็บผักเก็บหญ้าอยู่เยอรมันเนาะ ผักนั่นผักนี่ ผักบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีหรอกพี่น้องจ๋า จักสิไปเก็บผักหยังเทิง บ่ค่อยรู้จักผักป่าปานใด เมลี่น่ะอยู่นี่นะ คืออยู่เยอรมัน อยู่เยอรมันเลยไปศึกษาน่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ศึกษาผักบ้านเฮาปานใด ก็มีแต่ผักมันปลูกไว้ ผักป่าบ่ค่อยฮู้อยู่บ้านเฮา บ่คือผักอยู่เมืองนอก เน่าบ่ เปลือกอันนี้ นี่หลายๆ เลยพี่น้องจ๋า ก็สิไปต้ม หลายๆ เติบอยู่ เปียกเพิ่นเอเล่อยู่ ล้างแล้วพี่น้องจ๋า ล้างแล้วจ้ะ ล้างแล้วก็สิต้ม ต้มเตาแก๊ส บ่ได้ต้มฟืนเด้มัน ต้มเตาแก๊ส บ่มีเวลาไปนั่งอันเบิ่งมันพี่น้องจ๋า ต้มถิ่มไว้ ก็สิไปเฮ็ดแนวอื่นได้เนาะ หน่อไม้ฮวก มาอยู่บ้านเฮาได้กินของสดๆ เนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย อันนี้บ่บิดหน่อยาวโพดนี่ ได้ตัดครึ่ง กินสดๆ ใส่น้ำหลาย วิดบ่เนี่ย นี่หน่อนี่ก็บ่วิด ยาวโพด สองหน่อ สิตัดซะก่อนนี่ ยาวโพด ต้มไว้ นี่เกือบเต็มหม้อพี่น้องจ๋า กำลังฟดลวดๆ พี่น้องจ๋า ใกล้จะสุกแล้ว หอมห่วยๆ แล้วนี่ ฟดลวดๆ ใกล้จะสุกแล้วนี่ เหลืองแล้วนี่ แจ่วกะปิแซ่บๆ ต้มแก๊ส